นี่ก็คือวงเวียนหอนาฬิกา โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากนะ โอ้ เฮ้ยตาพระยานี่ มีฮอดบิ๊กซี ถ้าตรงไปก็ไปช่องตะกิวก็ได้ หรือจะเลี้ยวขวาไปช่องตะกิวก็ได้ เฮ็ดอิหยังครับนั่น ปลาอิหยังนี่ โอ้ ปลาน้อย เอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ย ไปห่อหมก ข้างหน้าก็คือวงเวียนโคไอวงเวียนบ้านใหม่ไทยถาวรแล้ว ก่อนขึ้นเขาช่องตะโกบ่มีห้องน้ำนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยมี ไปเบิ่งว่าห้องน้ำเพิ่นใช้ได้บ่ ให้กำลังใจสู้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  สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้พี่นี่พาทุกคนขับมอเตอร์ไซค์กินลมชมวิวบันทึกบรรยากาศซึ่งท้องถนนทางหลวงหมายเลข 348 ก็เริ่มพาเบิ่งบรรยากาศก่อนฮอดปีใหม่ที่จะฮอดนี่อีกว่าจักมือแล้วทุกคน อัปเดตตั้งแต่ เขตอำเภอตาพระยานี่คืออำเภอตาพระยาทุกคนเดี๋ยวผมจะพา เข้าไปเบิ่งอำเภอตาพระยาบรรยากาศเป็นจังใดแน่นะก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์ วุฒิไข่สดเสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหารทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์และก็โจ้ผ้ารวย ไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ผู้ใดผ่านมาทางนี้ เลี่ยงรถติดในช่วงเทศกาลสามารถขึ้นเขาช่องตะกิวได้นะหรือว่าจะไปช่องตะโกก็ได้แต่มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในช่องตะโกมือที่ถ่ายคลิปว่าท่านได้ถึง ช่องตะกิวว่าท่านได้เปิดนี่ก็คือวงเวียนหอนาฬิกาโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากนะ สวยงามสวยงาม อยู่หน้าอำเภอเลยหน้าที่ว่าการอำเภอตาพระยานี่ ชาวตาพระยายินดีตอนโอ้สารพักผู้โดยสารเขาท่าดีนะในอำเภอตาพระยา มื้อนี้เบิ่งคึกคักคึกคืนรถคือหลายแถมอ๋อมีตลาดนะ มีตลาดตัวนี่ นี่บรรยากาศภายใน อำเภอตาพระยาทุกคน มีตลาดที่ถ่ายคลิปนี่ก็ สีเที่ยงแล้วใกล้สีเที่ยงแล้ว เขาขายอย่างแน่อ๋อหลายอย่างอยู่ตัวนี้ มีอย่างกินแน่ล่ะ ไปเอาไปเบิ่งถนนก่อนตลาดนัดค่อยว่ากันโอ้ เฮ้ยตาพระยานี่ มีฮอดบิ๊กซี มีเซเว่นมีบิ๊กซีมีร้านค้าร้านขายเยอะเลยนี่ บรรยากาศก็ คึกคักผมว่าโอ้ซีเจมอก็มี คึกคักคึกคืนผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็บ่อดอยากดอกร้านขายร้านค้าร้านขายหลายนะทุกคน ถนนในชุมชนในตลาดเพิ่นก็กว้างดีนะ สี่แยกนี่เขาจะออกซ้าย ออกขวาไปไสก็บ่รู้ตรงไปก็น่าจะเป็นวัด เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะตาพระยานะ ทักทายพี่น้องชาวตาพระยา บ่รู้ว่ามี FC แฟนเพจในตาพระยาบ่น่าจะขอทักทายก่อนขอผ่านแน่ขอผ่านแน่ ทางหลวงนี่ก็หมายเลข348พุ่นละจะไปช่องตะโก ออกจากเขต เทศบาลอำเภอตาพระยามา ก็จะเป็นบรรยากาศข้างนอกอ๋อมีหอดห้างทวีกิจแสดงว่าพี่น้องแถวนี้ เฮ็ดอาชีพ น่าจะเป็นอาชีพ การเกษตรเนาะส่วนหลายพอเบิ่งแล้วพี่น้องน่าจะเฮ็ด ไร่เฮ็ดสวนนะประมาณนั้น ไอ้บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา สามแยกนี่ออกซ้ายก็ไป หน้าโรงพยาบาลหรือไปทะลุ วงเวียนหอนาฬิกาที่ผมพาทุกคนเข้าในวงเวียนเมื่อสักครู่นี่แหละ ข้างหน้านี่ ชุมชนนี่คือชุมชนบ้านมะกอกอยู่ไล่ถนนบ่ค่อยมีนะทุกคนนี่ไล่ถนนบ่ค่อยกว้างปานใดโอ้โค้งเขาโค้งนี่โค้งเป็นตาย้านนะ โค้งอันตรายโค้งเป็นตาย้าน ส่วนผิวถนนในชุมชน ที่ผ่านชุมชนบ้านมะกอกนี่ก็ บ่ค่อยดีปานใด สังเกตเบิ่งสองข้างทางก็แล้วกันพี่น้อง จากนี้ตามป้ายนะผมอ่านป้ายเมื่อสักครู่46 กิโลเมตรอำเภอโนนดินแดง จากนี้ไปหาเขาช่องตะโกกันน่าจะประมาณ20 กิโล นะประมาณ20 กิโลนิดๆ23 24 กิโลนี่แหละ บ้านน้อยพัฒนาข้างหน้าบ้านโคกเพกแม่นบ่น่าจะซื้อบ้านโคกเพก ที่เป็นสี่แยกสามารถเลี้ยว ไปช่องตะกิ่วหรือเลือกจะขึ้นช่องตะโกก็ได้ นี่ถึงแล้วถึงแล้วสี่แยกที่เราสามารถจะเลือกว่าไปไสได้นะขึ้นตรงไปนะถ้าตรงไปตรงสี่แยกนี่นะถ้าตรงไปก็ไปช่องตะกิ่วก็ได้หรือจะเลี้ยวขวาไปช่องตะกิ่วก็ได้แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นเขาช่องตะโกส่วนมือวันเวลาที่เพิ่นจะเปิดให้เฮาสัญจรในช่องตะกิ่วนะเดี๋ยวจะแจ้งอีกเที่ยหนึ่งตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้แจ้งมา แต่ถ้าแจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ดู เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่ง ว่าอยากพลาดคลิปรีวิวช่องตากิวก็กดติดตามนะฮะกดติดตามไว้อ่านป้ายเมื่อสักครู่86กิโลอำเภอนางรองทางหลวงหมายเลข348ถนนก็ใส่ได้ถือว่าใส่ได้ เด็กน้อยเฮ็ดหยังเด็กน้อยเฮ็ดหยังเด็กน้อยเฮ็ดหยังนั่น เขาไปถามมึงกันนะ เฮ็ดหยังบักละ เฮ็ดหยังครับนั่น หาปลา ได้บ่ ปลาอีหยัง ปลาอีหยังนี่โอ้ปลาน้อยเอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ย
ห่อหมก
ฮะ
ห่อหมก
ไปห่อหมก บ่คือบ่ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้
วันนี้วันอะไร มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์บ่ บักลาระวังน้ำเด้อระวังงูเด้อโอ้ได้ปลา ผู้ใดให้มาหาเนี่ย
แม่
แม่ให้มาหาเอาไปหมกบ่ ว้าสุดยอดสุดยอด ไปเราข้ามถนนระวังรถ ไป อย่างดีๆระวังรถเด้อลูกเด้อ หูจักหาอยู่หากินนะเด็กน้อยไปหาป่าหน่อยในนาเนี่ยนะเขาท่าดีเด้อ <laughs> ไปต่อเฮา มุมนี่ก็สวยนะทุกคนเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะแล่นออกจากตาพระยาเลยหนองเต็มมาก่อนจะฮอดแยกวงเวียนนะวงเวียนบ้านใหม่ไทยถาวรโอ้บรรยากาศดีต้นไม้ตอนนี้เห็นแดดๆบางเสียนะอากาศสดชื่นนะทุกคนอากาศดีอากาศดี เป็นป้ายข้างหน้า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  จากนี่ข้างหน้าก็คือวงเวียนโคไอวงเวียนบ้านใหม่ไทยถาวรแล้วไปโนนดินแดง29กิโลไปบุรีรัมย์124กิโลถ้าออกซ้ายในวงเวียนข้างหน้าไปวัฒนานคร66กิโลตัวเมืองสระแก้ว94กิโล ทางหลวงหมายเลข348วงเวียนบ้านใหม่ไทยถาวรตำบลทับลาด อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว วงเวียนภาพมุมสูงผมถ่ายไว้หลายครั้งหลายเที่ยอยู่ออกซ้ายนี่แหละไปกรุงเทพ แล้วเขาวงเวียนโอ้วงเวียนบักใหญ่เลยเฮ็ดไอ สนามฟุตบอลได้เลยมั้งเนี่ย ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งบรรยากาศในเขาช่องตะโกก่อนจะฮอดเทศกาลนำกัน เนี่ยเวลาเทศกาลรถติดหรือปีใหม่ ว่าจะเป็นสงกรานต์ออกพรรษาปีใหม่อย่างเสียแถวเนี่ยหางแถวถึงนี่เลยเด้ทุกคน หางแถวฮอดพี่เลยเด้ นี่บรรยากาศเพราะถ้าเบิ้งว่าปีนี้รถจะคึกคักหรือคึกคืนขนาดไหนเพจถนนไทยแลนด์จะอัปเดตให้เบิ้งคู่มือเลย เพื่อที่จะได้ศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางสำหรับพี่น้องโอ้ลมแฮง ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ สัญจร ใกล้จะฮอดเทศกาลแล้วผมอยากแนะนำให้พี่น้องประชาชนทุกคน เข้าห้องน้ำก่อนขึ้นเขาช่องตะโกถ้ามี อหย่างล่ะคืออยากจะบอกว่าก่อนขึ้นเขาช่องตะโกจุดพักรถที่มีป้ายห้องน้ำน่ะ มันบ่มีห้องน้ำนะแต่ตรงเนี้ยมีนี่เดียวตรงจุดตรวจสัตว์นี่หน่วยบริการตรงเนี้ยก่อนขึ้นเขาช่องตะโกเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ มีห้องน้ำอยู่ประมาณจักห้องเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งก่อน คืออยากให้พี่น้อง ฮู้นะว่าการเดินทางเส้นทาง348เนี่ยห้องน้ำหรือจุดพักรถเนี่ย ก่อนขึ้นเขาช่องตะโกบ่มีห้องน้ำนะทุกคนแต่ตรงเนี้ยมี เดี๋ยว บ้านน้อยพัฒนาตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายห้องไหนทุกคน ไปเบิ่งว่าห้องน้ำเพิ่นใช้ได้บ่ ห้องน้ำ อ๋อใช้ได้ มีน้ำบ่มีหนึ่งห้องสำหรับผู้ชาย สองห้องแล้วก็มีโถเยี่ยวอีกหนึ่งสองสาม นะมีสามโถเยี่ยว ความสะอาดกะซอยๆกันเด้อทุกคนขยะหลายๆ เพื่อแวะตรงนี้ได้ทุกคน เพราะว่าจุดพักรถข้างหน้าเดี๋ยวผมจะพาแวะจุดพักรถข้างหน้า ว่ามีห้องน้ำบ่คืนบ่มีนะทุกคนไอ้นี่ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องที่ สัญจรผ่านไปผ่านมาให้ฮู้นะ ว่า ห้องน้ำก่อนขึ้นเขาช่องตะโกที่เพิ่นมีป้ายบักเบิ่มเทิมนั้นบ่มีห้องน้ำ หรือว่าจะเข้าปั๊มแก๊สก็ได้นี่ LPG เนี่ยปั๊มแก๊ส LPG เนี่ยมีห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำหลายห้องอยู่นะในปั๊มแก๊ส ส่วนข้างหน้านี่คือตลาดชุมชนโคกอีโดยก็คือขายอาหารขายของพื้นบ้านนะทุกคนโอ้ ขายของโอ้ขายของพื้นบ้านนะทั่วไปนะครับเห็ดพวกผักอย่างพวกประมาณนี้แหละ ก็มีห้องน้ำอยู่ แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังว่าจะมาเข้าเด้อจะมาจอดพักรถได้แต่ว่าบ่มีห้องน้ำ ส่วนผู้ชายนะผมว่าก็บ่เป็นหยังดอกอหย่างนะ เป็นไงเพิ่นแบกอหย่าง นี่เพิ่นมีป้ายว่าจุดพักรถข้างหน้า นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งจุดพักรถจริงๆผมจะรีวิวไว้ตลอดหรือว่าจะถ่ายไว้ตลอดนะ นี่ ตรงนี้เลย ที่เพิ่นเขียนว่า ห้องน้ำน่ะมีนะ ป้ายบ่ได้ว่าโจมตีเจ้าหน้าที่หรืออย่างใดทุกคน คือไอ้นี่ผมอยากจะแจ้งไปให้พี่น้องที่สัญจรนะได้ฮู้อย่าเพิ่งมาหวังอย่าคาดหวังว่าจุดพักรถช่องเขาตะโกเนี่ยมีป้ายห้องน้ำเนี่ยทุกคนเห็นบ่นี่ มีป้ายห้องน้ำนี่ มันบ่มี <laughs> บ่เชื่อเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งอีก ผมว่า FC หลายคนที่ติดตามผมอยู่นี่ก็อาจจะฮู้อยู่ ว่าบ่มีห้องน้ำอีหลี ตอนนั้นผมรีวิวไว้เป็นโถส้วม ตอนนี้ก็น่าจะเอาโถส้วมออกแล้ว เนี่ยส่วนศาลาเนี่ยมีอยู่นี่ศาลา ห้องน้ำบ่มีหาห้องน้ำแต่สกปรกมากเลย ฝากไปถึงพี่น้องคือกันที่มาพักรถอยู่นี่ก็พยายามอย่าทิ้งขยะเถอะมันบ่มีคนมาดูแลตรงนี้นะมันเฮ็ดให้สกปรก บ่สะอาด นี่เห็นบ่ขยะเต็มเลย ว่าจะเก็บกันจังใดอยู่เว้ย แต่ว่าก็ ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกคนที่มาจอดพักรถจอดนอนอยู่ตรงเนี้ยผมมักมาจอดนอนอยู่มุมนี้แหละก่อนขึ้นเขาช่องตะโก นะ หรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำใน นี่ก็ได้ทุกคนในอุทยานแห่งชาติตาพระยานี่เพิ่นก็มีห้องน้ำสะอาดสะอาดให้เขาอยู่เด้ แต่ว่าก็ยังว่าแล้วเนาะเตรียมจะขึ้นเขาแล้วมันกระเทินแล้วนะก็ยาวเลยอาจจะบ่ได้เข้านี่ในเนี่ยนะครับในนี่มีห้องน้ำสาธารณะอยู่เข้าไปขอเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าผมก็บ่รู้คือกันว่ามันอยู่จุดใด <laughs> เพราะผมบ่เคยเข้า อ่ะ นั่นล่ะฝากไปถึงพี่น้องที่ผ่านมาอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องห้องน้ำนะ เหตุภารกิจเจ้าของมันแล้วอยู่น้ำปั๊มน้ำอีหยังไปขึ้นเขาไปเบิ่งบรรยากาศเขาช่องตะโกหุบเขาที่อันตรายมากๆนี่ร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยนี่ ข้างหน้า รถพี่ใหญ่ ค่อยๆขึ้นเด้อลูกพี่เด้อ เป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใยพี่ใหญ่ทุกคนหรือรถทุกท่านแหละอย่าพยายามอย่าประมาท ก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาออกอากาศกันนั่นแหละแซง2แซง3แซงโอ้อันตราย บ่ดีนะบ่น่ารักระยะทาง3 กิโลก็ค่อยๆขึ้นเอามองใดโล่งก็ค่อยแซงมองใดโล่งก็ค่อยแซงแต่ว่ามีรถสวนลงมาก็อย่าไปแซงนะพี่น้องเนาะหรือว่ามองใดที่อับ มองสายตาที่มองบ่ชัดหรือช่วงโค้งนะก็อย่าไปแซง ขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องที่สัญจรผ่านเขาช่องตะโกพี่ใหญ่ค่อยๆลงเด้อพี่ใหญ่เด้อ ให้กำลังใจนี่ละช่วงเทศกาลที่จะฮอดนี่นะเพจถนนไทยแลนด์ก็จะมาล้ออัปเดตรีวิวถนนอยู่ในนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ทุกมื้อนั่นแหละ จนกว่าจะเสร็จภารกิจก็คือหลังปีใหม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านช่วงเดือนธันวา26 27เนี่ยนะจะเริ่มแล้วมั้งนี่ เสร็จกินเลี้ยงฉลองปีใหม่เสร็จหลังปีใหม่ก็3 4 5 6โดยประมาณก็เริ่มลั่งไหลเข้ากรุงเทพต่อผมก็จะอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆนะ ให้กำลังใจพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยส่วนผมเพจถนนไทยแลนด์ ปีหน้านะพูดถึงปีหน้านะก็บ่รู้ว่าเดือนใดของปีหน้าถ้าเพจถนนไทยแลนด์มีคนติดตามหลายๆแล้วก็มียอดวิวสูงๆก็อาจจะมีโอกาส พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนทั่วประเทศไทยเลย กำลังใจสำคัญที่สุดจาก FC แฟนเพจนี่ละคอยกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจสู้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  นี่โอ้นี่ถนนบ่ค่อยเรียบเด้อพี่น้อง นี่สังเกตเด้อถนนว่าจะจอดมันก็จอดบ่ได้นั่นแหละอย่าจอดให้ท้ายให้เบิ่งว่าถนนมันบ่เรียบ นี่เป็นร่องเป็นร่องเลยเด้อนี่ อันตรายแฮงอันตรายแฮง เนี่ยยังกรณีจังซี่ขึ้นมาแล้ว ข้างหน้าเฮามันเป็นจุดอับสายตาก็คือมองบ่ค่อยเห็นมองบ่ค่อยชัดก็บ่ต้องแซง ค่อยๆขึ้น นะค่อยๆขึ้นมีอีกหลายคลิปนะที่บ่ได้ออกมาออกอากาศผมเห็นพี่น้องประชาชนหลายคนหลายท่านขับรถประมาทแฮงก็อย่าประมาทเนาะค่อยๆไป ฮอดบ้านคือกันล่ะครับพี่น้อง โค้งนี่อันตรายคือกันนี่ อย่างพี่ใหญ่กำลังลงเขาช่องตะโกเงี้ยน้องเล็กก็อย่าไปปาดหน้าพี่ใหญ่เด้อน้องเล็กนี่ก็หมายถึงรถน้อยเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนี่แหละอย่าไปปาดหน้าพี่ใหญ่อย่าไปปาดหน้า18ล้อ พอเพิ่นเบรกเทียนึงอะล้มเบรกหายก็เฮ็ดให้เอารถบ่อยู่เลยเด้ พอแอดมินเพจผมนี่แหละก็เคยขับรถ18ล้อคือกัน สมัยก่อนก็ขับ18ล้ออยู่ลาดกระบังเจ้าคุณทหารนั่นแหละขับหัวลากนะสมัยก่อนก็จะพ่อหูอยู่ว่าถ้าระบบเบรกมันเป็นระบบเบรกล้มเนาะ ถ้าล้มเมิดจังซี่ ก็เฮ็ดให้ เบรกบ่ได้ นะเบรกบ่ได้ใส่เกียร์เปลี่ยนเกียร์บ่ได้เลยล่ะ เปลี่ยนเกียร์บ่ได้เหยียบเบรกบ่ได้เลย นั่นละให้กำลังใจทุกท่านที่ใส่รถใส่ถนนขอความร่วมมืออย่าประมาทในเขาช่องตะโกระยะทาง3 กิโลเห็นบ่ค่อยๆขึ้นพอขึ้นมาแล้วเลยด้านอยากจะแซงก็แซงไปเลยนะครับเป็นถนน4 เลน นี่ผู้ใดขึ้นมาแล้วก็อยากพัก นั่งเล่นนั่งพักรถนี่ ภูเขาไฟจำลองประตูสู่อีสานอินโดจีน หรือว่าเรื่องของน้ำว่าเรื่องของน้ำต้อนะผู้ใดจะเข้ากะแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเสาะกาวนี่น้องเอิร์ธตะโกนิวเพจตะโกนิวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นเพจตะโกนิวหรือว่าจะมาเข้าอยู่ในป้อมตำรวจก็ได้ห้องน้ำของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหลายห้องอยู่ นี่ ป้อมตำรวจป้อมนี่แหละผมก็จะมาปักหลักอยู่นี่แหละป้อมตำรวจนี่แหละ หรือว่าห้องน้ำจุดพักรถด้านขวามือ แต่มันก็ข้ามถนนยากเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามถนนยาก นี่เราผมจะอัปเดตเรื่อยๆทุกคน ส่วนประมาณวันที่ 20 ผมจะลงไปชลบุรี ไปชลบุรี แล้วก็วันที่ 21 หรืออาจจะวันที่ 20 ล่ะ ผมอาจจะรีวิวถนนแถวชลบุรีมาหาเขาหินซ้อนนะ รอถ้าเบิ่งนะพี่น้อง รอถ้าเบิ่ง ผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศถนนอยู่ชลบุรีมาเขาหินซ้อน อาจจะไลฟ์สดนะ อาจจะไลฟ์สดหรือว่าถ่ายภาพถ่ายคลิป ให้ได้ติดตามรับชมพอสมควร อ่ะ คลิปนี้ EP นี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไป เพจถนนไทยแลนด์จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ